ให้เป็นมาเฟียต้องเป็นมาเฟีย Mafia Tawahn
เซียนหยก นี่ลือรู้ได้ยังไงอะว่าวิญญาณผีเจ้าพ่อหลีอีสิงอยู่ในแหวนนั้นอะ
<laughs> อ้วนนี่มีตาทิพย์ แค่อัวนั่งทางในปุ๊บเดียวอัวก็รู้เลยว่าวิญญาณเจ้าพ่อหลีตอนนี้มันสู้อัวไม่ได้
เหรอ ถ้าอย่างนั้นอะลือก็รีบทำลายมันซะเลยสิเฮียสมจิตอะกำลังรอฟังข่าวดีอยู่นะ
ไม่ได้ เพราะว่า วิญญาณเจ้าพ่อหลีเนี่ยมันแข็งกล้า ถึงแม้จะโดนลบอาถรรพ์ด้วยเลือดหมาดำมันก็ต้องทำพิธีสะกดวิญญาณอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะปลอดภัย
สรุปว่าต้องรอให้มืดก่อนค่อยทำพิธีอะ
อีกหน่อยพวกเราก็จะได้เรียนหนังสือนะอาหลิง
ดีจังเลยพี่เปาอัวจะได้ใส่ชุดนักเรียนสักที
นั่นน่ะเจ๋งนี่ มานี่เร็ว อาเจ๋งหรือหายไปไหนมา รู้ไหมว่าเสร็จน้อยตามหาหรืออยู่
แล้ว พวกลือมาทำอะไรที่นี่เหรอ พวกเรามาดูโรงเรียน เสี่ยน้อยบอกว่าจะบริจาคเงินสร้างโรงเรียนใหม่ให้พวกเรา
อาเจ๋ง ต่อไปเนี้ยหรือต้องตั้งใจเรียนหนังสือห้ามขโมยของอีกนะ
ไอ้กุย สภาพนี้จะได้ผลจริงเหรอวะเนี่ย
คราวนี้ไม่น่าพลาดนะครับเฮีย เมื่อตอนกลางวันอ่ะอัวเห็นเต็มสองตาเลย โอ้แหวนหัวพยักพอมันโดนเลือดหมาดำเข้าไปนะเฮีย มันเดือดผุดผุดผุดเลย นั่นไงเฮียโผล่ไปนั้นโผล่ไปนั้น โหลมาแล้วครับอาจารย์
เท่าแก่ ว่าจะเปิดฝาโหลนี่เอาแหวนออกมาทำพิธี แต่ว่าเหตุผลกลใดก็แล้วแต่หรืออย่าตกใจและอย่าตื่นเต้น
อาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะนี่อ้วนเป็นเจ้าพ่อนะนี่ลือพูดอย่างนี้หาว่าอ้วนกลัวผีเหรอ
เฮียไม่กลัวว่างั้น
กลัวดิจะบ้าหรือเปล่าไอ้ลี่นี่มันออกมาหลอกข้าตั้งหลายครั้งแล้วขืนออกมาคราวนี้ขนหัวข้าร่วงหมดตัวแน่
หรือไม่ต้องกังวล เพราะงานเนี้ยว่ามีตัวช่วย
ตัวช่วย ของเยอะขนาดนั้นเลย อย่างนี้ก็ต้องจัดหนักกันแล้ว
นี่
ฮะ น้ำเต้าใบแค่นี้นะจะไปทำอะไรมันได้อะ
หรืออย่าเพิ่งดูถูก นี่มันคือน้ำเต้าสยบมาร <laughs> น้ำเต้าใบเนี้ยเคยจับภูตผีปีศาจมาแล้วเป็นร้อย
แล้วยังไงต่อ
ส่วนโหลแช่เลือดหมาดำมันเนี่ย มันขังได้ชั่วคราว ส่วนน้ำเต้าใบเนี้ย มันขังได้ยาวนาน แล้วยังสลายวิญญาณได้ภายใน1 อาทิตย์ด้วยเข้าใจไหม
เรียกว่ามันหายไปจากโลกนี้เลย ถ้า <laughs> อย่างนี้ก็ดีอาจารย์นี่จะทำอะไรก็รีบทำเลยลงมือเลยดูดมันเข้ามาดูดมันเข้ามา
<laughs> จัดให้
จัดหนักไปเลย เบื่อจัง เหี่ยวยันเล็บ
ไม่ต้องกลัวนะอาเจ๋ง ฉันรู้ ว่าหนูทำไปเพราะถูกบังคับ แต่ว่าตอนนี้ ฉันต้องการแหวนหัวพยัคฆ์คืน
เซียนหยก เซียนหยกเป็นคนเอาไป พวกมันจะทำพิธีปราบผีเจ้าพ่อหลีกันคืนนี้
เซียนหยก
วัวมาแล้วไอ้พวกชั่ว
ในที่สุดหรือก็โผล่มาจนได้เจ้าพ่อลี
ไอ้เซียนเท่าเจ้าเล่ห์ ครั้งที่แล้วหรือยังไม่แข็งอีกเหรอฮะ เลือดหมาดำแค่นั้นน่ะมันทำอะไรว่าไม่ได้หรอก แต่ขอบอกไว้อย่างเดียวว่า เหม็นมากเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งดีใจ ว่ายังมีของได้อีกมากมาย เขาอยากจะลองของเลือกเข้ามาเลย
งั้นเลย วันนี้ เรามาสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย
เอามาเลย
โอ้ย นี่ เร่งๆหน่อยสิฉันเป็นของอากงนะ
นี่ฉันก็เร็วที่สุดแล้วสาลี่ ใจเย็นหน่อยสิใกล้ถึงแล้ว
ใจเย็นอะไรเล่า นี่ฉันว่านะเราน่าจะให้คนมาช่วยเราด้วยอ่ะไปแค่สองคนจะไหวหรอ
ฉันก็อยากจะพามาหรอกนะ แต่ว่า
แต่อะไรอีกเล่า ฮะ
ฉันกลัวคนอื่นจะหาว่าเรางมงายนะสิ
งมงาย งมงายนี่นายยังไม่เชื่อเหรอว่าผีเจ้าพ่อหลีมีจริงอะฮะทั้งไอ้เปียกทั้งอาเพ้งแล้วก็ลูกสมุนทุกคนก็เห็นกันหมดแล้ว
สาลี่
โอ้
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าผีมีจริงนะสิ เอาเป็นว่าฉันเชื่อ50-50แล้วกัน
โอ้ยเชื่ออะไรก็เชื่อไปเถอะเร็วๆนี่ช้า
ว่าไงเจ้าพ่อลี ผมบอกลือแล้วใช่ไหม ว่าวันนี้ผมมีของเล่นมาเยอะ
อาจจะยก ตอนว่ามีชีวิตอยู่ว่าให้ความเคารพนับถือลือมาตลอด ทำไม ลือทำกับว่าอย่างนี้ อาสมจิต ลือเป็นมือขวาของว่า ทำไม ลือมาทรยศต่อว่าอย่างนี้ พูดแล้วมันขึ้น
ไม่ต้องมาพูดมากหรอก ผีอยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนสิเว้ยในเรื่องก็ตายไปแล้วอ่ะเจ้าหัวอะไรนักหนา ตำแหน่งนายใหญ่มันก็ต้องตกเป็นของอ้วนสิ
อยากเป็นนายใหญ่เหรอ อยากเป็นนายใหญ่ใช่ไหม กล่องเป็นตายกล่องไหม
ไอ้จอดเร็ว
ไป อย่าปล่อยมันนะอาจารย์
ไอ้จอดจัดการ
มันต้องดูดอย่างนี้เหรอให้พวกเราช่วยกันดูหน่อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว อาจารย์ ไม่เห็นได้ผลเลยอะ
มันต้องเรียกชื่อด้วยสิวะน้ำเต้ามาถึงจะดูดออกมา
โอ้ยพาข้าปัญญาอ่อนไปด้วยว่าเฮ้ย เร็วไม่บอกดูมันสิเรียกชื่อมัน
เจ้าพ่อลีเจ้าจะเข้ามาในน้ำเต้าเฮ้ย
เข้ามา ไม่ต้องดูดแล้วเฮ้ย เข้ามาเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยดึงมันมาดึงมันมา ดึงมันมาดึงมันมา ดูดมันมาสิดูดมันมา มาแล้วมาแล้ว โอ้ยแรงไปไหนหมดดูดมันมา
เรียบร้อยจาน
เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้เองเหรอวะเนี่ยเฮ้ย หรือปล่อยวัวไปเร็วนี้นะ หรือจับวัวมาอยู่ในนี้ไม่ได้นะ มันร้องวะ ทำไมมันร้องวะ เฮ้ย ปล่อยวัว ปล่อยจริงวะ ไม่ไรจริงหรือไง เฮ้ย
ขึ้นมาแล้ว ไอ้ลีนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนโอ้ ไม่มีอะไรดีวะไม่มีอะไร ช่วยเราเลย
เฮี
ย พี่ถึงแล้วเหรอ
ยัง
อ้าว
คือ ฉันไม่อยากให้พวกมันรู้ตัวเนี่ยงานเนี่ยนะ เราต้องปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบ
เฮ้ย ถึงก็ต้องใช้ปืนเลยเหรอ
เรามีแค่สองคนนะสาลี่ยังไงเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงไว้ก่อน พร้อมไหม นั่นมันเฮียสมจิตนี่
ที่แท้ก็มันนี่เองอะ ที่เป็นคนจ้างเซียนหยก
ไอ้ส่วนเงินที่เหลือนะ ว่าจะจัดการโอนให้พวกนี้นะ ลือนี่ทำงานได้ดีมากเลยนะเซียนหยก
ขอบใจมากครับเสี่ย รับรองว่าส่วนที่เหลือว่าจะจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
อย่าให้พลาดนะเซียนหยกพรุ่งนี้เป็นวันรับตำแหน่งของเสี่ยน้อยอ้วไม่อยากเห็นผีไปเพ่นพ่านอยู่ที่นั่นน่ะ
วันรับตำแหน่ง เฮ้ย ถ้างั้น พรุ่งนี้ก็วันเกิดเฮียรักเขาดิ ตายละไหมผมยังถักไม่เสร็จเลยอะ
สาลี่ เธอเป็นไรอ่ะ
เปล่า
รับรองไม่พลาดแน่
มันต้องอย่างนั้น หวังเสาซื่อไหลสีสีไหลปี้เอ็งเอ็ง เฮ้ยไม่มีอะไรครับกลับกันด้วย
อาจารย์ ไปแล้ว ตังค์ได้มาจะลืมแบ่งของคนละครึ่งนะ
เฮ้ยมันยังไม่เสร็จเรื่อง
ครับอาจารย์
เดี๋ยวฉันว่านะ เรารีบหาทางช่วยเจ้าพ่อลีก่อนเถอะ ไปเร็ว
ไอ้เจ้า
อะไรจาน
ที่เหลือนะหรือเอาน้ำเต้า ขังวิญญาณเนี่ยไปซ่อนไว้ใต้หิ้งบูชานะ อย่าให้ใครเห็นนะ อ้าวหรือมือสั่งทำไมวะ
แล้วอาจารย์สั่งทำไมอ่ะ
ว่าไม่ได้สั่งวิญญาณมันสั่งอยู่ในนี้อัวก็เลยสั่งให้มันหยุด เอารับไป
ครับ อาจารย์ ให้อัวไปคนเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยนี่จะกลัวอะไรวะ วิญญาณ เจ้าพ่อหลี่อะมันอยู่ในน้ำเต้าเร็วไม่มีปัญญาออกมา รีบไป
แน่ใจนะอาจารย์
แล้วนี่หน้าซีดทำไม
หัวปวดท้อง
อย่ามาแก้ตัวรีบไปเลย
ทำไมต้องเป็นด้วย เคยได้ยินมันพูดไหม
ชัดแจ๋ว
โอ้ย ทำไมต้องเป็นจอร์จด้วยวะ เฮ้ย สะกิดทำไม โอ้ยบอกอย่าสะกิดคนที่กูกลัวอยู่ เฮ้ยสะกิดทำไมวะ
อากง แหม ฉันก็นึกว่านายจะยิงซะอีก
ฉันก็ไม่ค่อยถูกกับปืนหรอกเที่ยวมาเนี่ย ก็มาเผื่อขู่เฉยๆแหละ นี่เธอดูสิปืนไม่มีลูก
ขอบใจนะที่บอก <laughs>